สวัสดีครับ ผม Mr.Puddin นะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปรีวิวแบบปกติ ไม่ได้เป็นคลิปรีวิวแบบรวดเร็วแล้วนะครับผม เพราะว่า เรื่องที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ครับ ผมได้อ่านไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งได้รู้เนื้อเรื่องมาบ้างแล้วนะครับผม แต่ว่าก็อ่านไปแค่เล่มแรกนะครับ ผมจะไม่สปอยนะ ถือว่าเป็นการรีวิวแบบว่าแนะนำตัวหนังสือแล้วกันนะครับผม เรามาพูดถึง ก่อนเราจะพูดถึงตัวหนังสือ ผมอยากจะบอกก่อนว่า จริงๆผมซื้อมา ค่อนข้างนานแล้วและยังไม่ได้ทำคลิป เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ แล้วก็ หลายๆท่านก็น่าจะได้อ่านกันไปบ้างแล้ว หลายๆช่องก็อาจจะได้ทำกันไปบ้างแล้วนะครับผม แต่ว่าที่ผมมาทำในวันนี้ถือว่าเป็นการแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้อ่านแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ ตัวหนังสือวัสดุกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงดีไหม ขนาด ประมาณพอดีมือไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับผม นี่ นะครับ ก็ราคา 95 บาทนะครับผม เป็นราคาที่ ถ้า เทียบกับราคาหนังสือของตลาดทั่วไปเนี่ยผมถือว่ามันก็ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับผม แต่ว่าด้วยเทียบกับวัสดุที่ของค่ายเนี้ยทำมาเนี่ยมันก็ ดีใช้ได้นะครับผม อาจจะแพงไปนิดนึงสำหรับผมนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะ ของค่าย NED Comics เนี่ยนะครับผม ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าค่ายเนี่ยเขาทำหนังสือค่อนข้างจะดีอยู่แล้ว แต่ด้วยราคาและก็แลกมาด้วยที่ราคาสูง ก็ ขนาดเนี่ยครับ ประมาณนี้นะ ข้างในตัวหน้าปกสีนะ กระดาษ แข็ง ไม่ยับง่ายแน่นอนนะครับ ปกด้านในเป็นสี ฟ้าอ่อนนะครับ กระดาษค่อนข้างดีนะครับ ส่วนตัวตรงซีนนี้ก็ เห็นได้เลยว่าเขา ตัวตรงซีนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ทำเนียบมากนะครับผมรายละเอียดตรงนี้คือแบบติดกันไม่มีรอยแบบ ปะออกมาเลยนะครับผม ตัวเนื้อกระดาษ เป็นกระดาษแบบอ่านสบายตานะครับผม แต่ผมพูดก่อนว่าเฉพาะกระดาษนะครับที่อ่านสบายตา
What?
เพราะว่าเรื่องนี้มันจริงๆมันมีดราม่าอยู่ที่ ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้ต้องตัดจบเร็วนะครับผม มันก็ เกี่ยวกับ หนึ่งคือเรื่อง ตัวการลงสีหรือภาพข้างในนะครับผมมันจะเป็น ผมยกตัวอย่างอย่างหน้านี้ คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ มันค่อนข้างที่จะ ดูยากมาก พอสมควรนะครับผมยากพอสมควรที่แบบว่า เราจะมองรายละเอียดแต่ละอย่างเนี่ย มันค่อนข้างที่จะทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการไล่เงาอะไรอย่างงี้คือแทบจะไม่ค่อยจะเห็นนะครับเป็นประมาณแบบ 20% ของทั้งหมดของทั้งสองหน้าเนี่ยครับลองคิดดูแต่ว่า เนี่ย แทบจะขาวเกือบทั้งหมดเลยมีช่องแบบ ขาวเยอะมาก ค่อนข้างที่จะอ่านแบบ ถ้าสำหรับคนที่ ไม่ได้ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วแล้วลองมาอ่านนะผมรับรองเลยว่าแบบต้องรำคาญแน่นอน ในการแบบ เนี่ยครับ แต่ก็ มาพูดถึงเรื่องเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับผมก็มีข้อดีที่ว่า สำหรับผมส่วนตัวนะ เรื่องนี้ เป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างดีมันจะมีเรื่องย่ออยู่ประมาณว่า มันมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อไอฮาจิมารุ นะครับผม มันจะเป็น เด็กที่แบบ เหมือนเป็นนีดอะแต่เป็นนีดจำเป็นแบบว่าประมาณว่า ร่างกายไม่สมประกอบนะครับผมต้องอยู่ติดแต่บ้านไม่เคยออกข้างนอกเลย ก็มาวันหนึ่งก็ เจอกับ อาจารย์ชื่อดารุมะนะครับผม ก็จับพลัดจับผลูไป เจอเหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับครอบครัวตัวเองด้วยทำให้ต้องกลายไปเป็นซามูไรนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะสนุกนะแต่ว่ามันก็จะมีแทรกไปด้วยแบบปรัชญาค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่แต่ว่าไม่ได้แบบล้นนะครับผมก็พอแบบพออ่านได้บ้างแต่บางทีก็ต้องแบบแปลไทยเป็นไทยอีกทีนึงอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับตัวเนื้อเรื่องนะ แต่ถ้าเทียบกับการที่ อ่านรายละเอียดของหน้านี้ก็จะแบบอ่านลำบากหน่อยนะครับสำหรับใครบางคนที่ไม่ชอบนี่อาจจะไม่ชอบไปเลยนะครับผม ก็จริงๆมันมีทั้งหมด น่าจะถึงเล่ม5นะครับผม เท่าที่จำได้นะน่าจะมีถึงเล่ม5ตอนนี้ในไทยเรามีถึงแค่เล่ม2นะครับผมและอันนี้ล่าสุดคือเล่ม2นี้ผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับเนี่ย ก็คือซื้อกะไว้แบบรอทำคลิปแล้วค่อยอ่านเพราะว่าผมก็ไม่อยากรีบอ่านไปไกลกว่านี้กลัวแบบ เดี๋ยวจะเผลอแบบสปอยออกไปก็ไม่อยากสปอยมากนะครับก็ถือว่าเป็น รีวิวแบบ ปกติแต่ว่าก็เป็นสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะผมไม่ได้แบบ เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการรีวิวขนาดนั้น ก็ เรื่องเนี้ยจริงๆ LC มาเมื่อประมาณปีที่แล้วประมาณช่วงเดือนมีนานะครับ ก็ LC มาแต่ว่าเพิ่งมาจำหน่ายเมื่อประมาณต้นปีนะครับ ก็ออกมาเล่มแรกแล้วเล่ม2ก็เพิ่งออกมาเมื่อน่าจะเดือนที่แล้วนะครับผมก็ไล่ๆกันก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับผม เจ้าของคนที่แต่งเรื่องซามูไร8เนี่ย เป็นคนเดียวกับที่แต่งเรื่อง นารูโตะนะครับที่เรารู้จักกันดีนินจาจอมคาถาของเราก็คือค่ายในค่ายเดียวกันของ NED Comics เลยครับผมก็คุณมาซาชิ คิชิโมโตะนั่นแหละครับ ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนเรื่องนารูโตะนะก็อย่าพลาดเรื่องนี้นะกันนะครับผมไม่อยากให้พลาดนะครับ ก็ส่วนตัวนะครับราคา95บาทถ้าใครมีทุนทรัพย์นะ ซื้อได้นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ผมลืมบอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงของงานหนังสือ ก็ณวันนี้ ก็น่าจะผ่านไป หลายวันแล้วจากงานหนังสือนี้เริ่มจากวันที่17นะครับ ในไทยบุ๊กแฟร์นะครับผมลองเข้าไปดูในเว็บออนไลน์ก็ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันด้วยความที่มันมีโควิดนะครับ มันก็ จัดงานไม่ได้เนาะ เราก็เลยต้องไปจัดเป็นแบบว่าออนไลน์แทนลองเข้าไปดูในเว็บไทยบุ๊กแฟร์หรือว่าจะดูของ เนจาวูก็ได้ครับผมที่เป็น เว็บ จำหน่ายของเน็ตนะครับผมเข้าไปดูได้นะครับก็ตอนนี้อาจจะลดราคาอยู่ที่ประมาณ80กว่าบาทเนี่ยแหละครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับลองไปหาดูหาอ่านก็ได้นะครับ ผมก็แนะนำไม่ว่าตัวหนังสือเนี่ยมันน่าสะสมอยู่แล้วนะครับส่วนตัวผมก็มัน เขาเรียกว่าคุณภาพเนี่ยมันดี พอสมควรที่จะซื้อเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบแนวนี้อาจจะไม่ชอบไปเลยนะครับก็ลองไปหาดูกันได้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็มี ประมาณนี้แหละครับผมไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้ ก็ต้องขอบคุณนะครับผมทุกๆคนที่เข้ามา ดูเข้ามาชมนะครับผม ก็ถ้ามีอะไรอยากจะพูดคุยหรือว่าแชร์กันได้นะครับผมที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างอยาก จะติ ผมเรื่องการพูดหรือว่าอะไรก็พูดได้นะครับผมคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ ก็มีเท่านี้แหละครับผมขอบคุณมากจริงๆครับที่เข้ามาดูนะครับผมลาก่อนครับบ๊ายบาย
Wait a minute.
ก่อนไป ขอพูดอีกนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่มีหนังสือที่ชอบหรือมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับผม ลองแนะนำผมมาได้นะครับผมจะ อ่านในใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อว่าอาจจะไปหาอ่านบ้างหรือว่าเอามา ทำคลิปเพื่อเป็นให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยอ่านได้เหมือนกันก็จะดีมากนะครับ โอเคผม มาเพิ่มแค่นี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย